สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องสบายสบายสไตล์ฮาร์ดนะครับผมวันนี้ก็มากับ Nissan Navara นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตอนเดียวนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับจัดเต็มให้ลูกค้านะครับลูกค้า ท่านใดนะครับสนใจนะครับเอาไปขนของนะครับหรือบรรทุกของนะครับตีตู้มาให้ข้างหลังนะครับมาพร้อมโปรโมชั่นนะครับผมดาวน้อยผ่อนสบายนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับก่อนที่ผมจะพาลงรายละเอียดกับตัว Nissan รุ่นนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับผมยังไงไปติดตามรายละเอียดตัว Nissan Terra รุ่นนี้ว่าผมแต่งอะไรให้กับลูกค้านะครับพร้อมท้ายคลิปนะครับผมพร้อมโปรโมชั่นนะครับดาวน้อยผ่อนสบายนะครับผมอย่าลืมนะครับผมดูให้จบให้ได้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับไปเลยครับ มาเลยครับกระจังหน้าจะเป็น two-tone สีดำนะครับพร้อมโลโก้ Nissan ให้ชัดเจนนะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟของฮาโลเจนนะครับ ทำให้สว่างกลางคืนนะครับไฟจะออกเป็นสีส้มๆนะครับผม นี่ครับผมให้ดูชัดเจนมากครับสวยงามครับผม ล้อหน้านะครับผมจะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้านะครับ นี่ครับผมดูครับ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปวิ่งนะครับขนของนะครับผม แถมตู้ให้ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับจัดเต็มให้มากๆเลยครับผม เดี๋ยวพาชมรอบรถก่อนครับก่อนที่จะไปชมภายในนะครับ ล้อหลังนะครับผมแม็กเปลี่ยนให้นะครับพร้อมยางนะครับผม เป็น สองร้อยยี่สิบห้าทับเจ็ดสิบห้า นะครับแม็กสิบห้านะครับตัวนี้นะครับพร้อมล้อแม็กจัดให้แบบนี้เลยครับผม อ่าและมาดูด้านล่างครับเซอร์ไพรส์มากครับผม นี่ครับผม เพิ่มแหนบให้อีกนะครับผมแล้วก็สังเกตโช้คนะครับ จัดทำโช้คให้ด้วยนะครับผม นี่ครับเสริมแหนบแล้วก็ทำโช้คให้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ แล้วก็เป็นกันชนหลังเพิ่มให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ความสูงนะครับจะอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ สูงเอาการเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับผม พร้อมโปรโมชั่นดาวน้อยนะครับผม อ่าจัดเต็มให้มากๆครับ นี่ครับ นี่ครับผมเปิดมาแล้วกว้างมากนะครับผมพร้อมกระบะ liner ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ดูให้ชัดเจนเลยครับผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าโปรโมชั่นเท่านี้จะได้รถแบบนี้ไป ค้าขายหรือว่าขนของนะครับผม อ่าใส่ของหรือว่าบรรจุได้เยอะมากนะครับผม นี่ครับ ของไฟนะครับข้างบนให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับต้องติดตามท้ายคลิปให้ได้นะครับว่าใช้เงินโปรโมชั่นดาวน้อยจริงหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเป็นรุ่น เอส แอล นะครับ ดูสีสันครับผม สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวรถครับผม ภายในจัดให้ลูกค้านะครับผม สังเกตนะครับผมกระจกจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับไม่ใช่มือหมุนนะครับ นี่ นี่ครับดู หน้าจอครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผม สวยงามมากนะครับผมผมบอกได้เลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆภายในเลยครับงานถามว่าทำได้ออกมาดีมากครับเนียนมากนะครับผมบอกได้เลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะใช้เงินดาวน้อย นะครับได้รถแบบนี้ไปค้าขายได้เลยนะครับผมเอาใจพนักงานส่งของหรือค้าขายนะครับบรรทุกได้เยอะมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวยังไงนะครับไปรับชมโปรโมชั่นดีกว่าครับเห็นแบบนี้แล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใช้โปรโมชั่นอะไร นะครับผมเดี๋ยวยังไงไปรับชมโปรโมชั่นได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาชมตัวรถไปแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่ารายละเอียดที่ผมพาชมไปแล้วนะครับพร้อมโปรโมชั่นดาวน้อยผ่อนสบายนะครับผมตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นที่ผมทำดาวนะครับพร้อมทุกอย่างที่ผมรีวิวไปนะครับผมได้ครบหมดเลยนะครับผมจบนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับผมฟังไม่ผิดครับรถคันนี้นะครับ พร้อมหลังคานะครับครบอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทและจบเท่านี้ครับไม่มีอะไรเพิ่มอีกครับผม เห็นโปรนี้แล้วไม่น่าพลาดเลยใช่ไหมครับผมถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับผมและมาดู อี พี หน้านะครับผมว่าผมจะพาไปชม Nissan รุ่นไหนอีกทีนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ